มาค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับทางด้านอาจารย์ตั้มนครินทร์พันไทยค่ะพี่น้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้ของทางด้านอาจารย์ตั้มเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้เฮาได้เห็นอีหยังหลายๆอย่างในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งกับอาจารย์ตั้มนะคะก็ถือว่าเป็นศิษย์กับครูเนาะพี่น้องเนาะนะคะที่รู้จักกันมานานเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็อ่าเรียกได้ว่าสิว่าจั่งใดล่ะทั้งคู่ก็ได้มีการพูดพูดคุยกันนะคะอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะอารมณ์ประมาณแบบว่าลูกศิษย์อย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็คือทักหาครูอยู่ตลอดก็คือบ่เคยลืมวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับอาจารย์ตั้มได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ เพิ่นก็บอกว่ารู้สึกมีแรงผลักดันนะคะการเป็นครูสอนร้องรำที่มีลูกศิษย์ไม่ได้มีเพียงบทบาทของการสอนร้องรำหรือแค่รับขันครูเพียงเท่านั้น แต่ยังต้องคอยส่งเสริมและคอยผลักดันให้ศิษย์มีเวที มีพื้นที่ในการสร้างอาชีพจากงานศิลป์ด้วย หลายครั้งเวลาครูได้รับงาน ก็จำเป็นต้องพาศิษย์ไปด้วยตามความเหมาะสม แม้บางครั้งผู้ว่าจ้างอาจไม่เข้าใจ หรือมีการนินทาลับหลัง แต่ทุกครั้งที่ศิษย์ขึ้นเวที แล้วเกิดความผิดพลาด ครูก็เป็นคนรับหน้าแทนเสมอ เพราะต้องการให้ศิษย์ได้ประสบการณ์และเติบโต ลูกศิษย์บางคนมีพื้นฐานอยู่แล้ว จึงมีเวทีให้ยืนทำมาหากินได้บ้าง แต่บางคนเพิ่งเริ่มต้น ปีกยังอ่อน ไม่มีคนรู้จักในวงการ ต้องใช้เวลาความอดทนและความพยายามกว่าจะมีคนเห็นตัวตนและผลงาน ครูเองก็พยายามมองศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียม ใครที่ยังไม่มีเวทีนะคะไม่มีพื้นที่ในการทำในการหาประสบการณ์ครูก็จะคอยหาช่องทาง ฝากงานฝากเวทีให้ตามโอกาสที่มี เพื่อให้พวกเขาได้พัฒนาตัวเอง และเดินต่อบนเส้นทางฝันของเขา และเชื่อว่าลูกศิษย์หลายคนก็คงจะเข้าใจในสิ่งที่ครูทำเสมอมา เป็นจังใดค่ะพี่น้อง อันนี้คือโพสต์ของทางด้านอาจารย์ตั้มเนี่ยเพิ่นได้มีการเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะอารมณ์ประมาณแบบเว้าถึงศิษย์กับครูเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเป็นหยังแอดมินต้องบอกว่าเพิ่นเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าเพิ่นได้มีการแคปเอาแชทนะคะที่ได้คุยกันกับอุ๋งอิ๋งนะคะเอามาให้เฮาได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดมินสิขึ้นให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งนำนะคะว่าอาจารย์ตั้มกับอุ๋งอิ๋งนะคะอ่าเว้ากันว่าจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งอันนี้คือในตอนที่อ่าน้อง จากที่เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะเหมือนน้อง เพิ่งเข้ามาอยู่อ่าวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิดว่าจั่งซั้นนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องอาจารย์ตั้มนครินทร์เพิ่นก็ได้มีการเผยแชตนะคะ อาจารย์ตั้มก็ทักไปอ่าบ่แน่ใจว่าผู้ใดทักก่อนแต่ว่าที่เพิ่นแคปมาเหมือนจะขาดๆหายๆนะคะที่เราเห็นอันแรกนี่ก็สิบอกว่าทุ่มนะคะบ้านหนองค้าอำเภอพยุ อุ๋งอิ๋งก็บอกว่าหนูสิไปเด้อจ้าครูนะคะคิดว่าอุ๋งอิ๋งน่าจะถามอ่าว่าครูอยู่ไสประมาณนี้นะคะคิดว่าจั่งซั้นนะคะแล้วอาจารย์ตั้มก็ตอบว่าครับนะคะ อุ๋งอิ๋งก็บอกว่าใส่ชุดลำไปเลยบ่จ้าครู นะคะ อ๋อแอดมินเข้าใจแล้วค่ะพี่น้องนะคะแสดงว่าสำหรับการที่อาจารย์ตั้มได้มีการเอาแชทมาให้เราได้เบิ่งนี่ก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะก่อนที่น้องจะเข้ามาอยู่ในวงเนาะพี่น้องเนาะก็คือนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งกับอาจารย์ตั้มก็เป็นศิษย์กับครูกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่ล่ะอาจารย์ตั้มกับอุ๋งอิ๋งก็คือมีการเว้ากันอยู่ตลอดวันเถาะนะคะแล้วอ่านี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับครูคนนี้ก็คือแบบพร้อมที่จะหาเวทีหาที่ทำมาหากินให้กับลูกศิษย์อยู่เสมอเนาะพี่น้องเนาะนะคะมาเบิ่งกันอีกค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็ทักไปอีกนะคะว่าครูค่ะหนูขอโทษหลายๆเด้อค่ะครูหนูจำกลอนบ่ได้ นะคะอาจารย์ตั้มก็บอกว่า บอกแม่ไว้งานมื้ออื่นเช้า นะคะอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าครูไปอยู่บ่จ้า นะคะอุ๋งอิ๋งอ่าอาจารย์ตั้มก็ว่าลำคือกัน อุ๋งอิ๋งนะคะว่าเดี๋ยวหนูลองทักหาแม่เบิ่งเด้อจ้าเพราะเพิ่นต้องไปขายของแต่ตีสามตีสี่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลามันยากแต่หม้องบ่มีคนพาไปนี่ล่ะจ้า อาจารย์ตั้มก็ว่าครับ นะคะอุ๋งอิ๋งก็ว่าเลาไปไกลโซนยโสธรร้อยเอ็ดกลับมาฮอดก็สามสี่ทุ่มจ้าครู นะคะนี่ อุ๋งอิ๋งก็ถามไปอีกว่าครูอยู่ไสจ้านะคะหนู อ่า บ่บ่หาญเข้าไปบ่กล้าเข้าไปประมาณนี้ นะคะ อาจารย์ตั้มก็ว่าเข้าไปเลยอุ๋งอิ๋งก็ว่าหนูบ่กล้าไปครูค่ะคนอยู่นั่นหลาย นะคะอุ๋งอิ๋งก็ว่าอีกค่ะพี่น้องว่ามาฮอดแล้วบ่ค่ะ นะคะอาจารย์ตั้มก็ว่ามามาครูฮอดละอยู่ใต้เวที เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า นะคะแล้ว สำหรับอาจารย์ตั้มนะคะเหมือนเพิ่นสิได้เห็น มีคนโพสต์ค่ะพี่น้องว่าหานักร้องหญิงลงร้านเย็นนี้นะคะว่างทักแชทมาเลย นะคะอาจารย์ตั้มก็เลยได้มีการแคปแล้วก็ส่งให้อุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องอาจารย์ตั้มบอกว่าโทรหาเพิ่นตอนนี้ เป็นจั่งใดบอกให้อ่านี่ล่ะอุ๋งอิ๋งแบบฟ้าวโทรหาเพิ่นตอนนี้ซ้ำแบบบ่ทันได้มีคน อ่าไปสมัครจั่งซี้แหม เนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งก็ว่าโทรแล้ว นะคะแต่ว่าตอนนี้น้องอยู่ในห้องเรียนอยู่ พิมพ์เอาเด้อจ้าครู เป็นจั่งใดคะพี่น้องอาจารย์ตั้มก็คือ เหมือนแบบคอยป้อนงาน คอยหางาน ให้อุ๋งอิ๋งได้มีเวทีนะคะให้น้องได้มีประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะนะคะพอได้เห็นคนแบบประกาศ รับสมัครศิลปิน รับสมัครนักร้อง ครูคนนี้พอได้เห็นค่ะพี่น้องก็นึกถึงศิษย์นะคะนึกถึงลูกศิษย์รีบแคปให้กับลูกศิษย์ทันที ก็คืออยากให้ลูกศิษย์ได้มีงานได้มีเวทีทำมาหากินประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องการเป็นศิษย์กับการเป็นครูเนาะพี่น้องเนาะหลายคนอาจจะมองว่าอ่าการอ่าลูกศิษย์นะคะอาจจะมีการแบบยกอ่ายกขันนะคะไปหาอาจารย์ส่ำนี้หลายคนอาจจะคิดแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ค่ะพี่น้องนะคะมันมีอะไรลึกกว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะการที่อุ๋งอิ๋งนะคะกับอาจารย์ตั้มนะคะสิได้มาเป็นครูกับลูกศิษย์กันนะคะแอดมินมองว่าสิว่าจั่งใดล่ะนะคะมันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะเรียกได้ว่าอ่านี่นะคะอาจารย์ตั้มก็คือแบบคอยเบิ่งคอยอ่าสิว่าจั่งใดล่ะดูแลเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะก็ถือว่าเป็นแชทที่เราไม่เคยยังยังไม่เคยได้เห็นเลยนะคะแต่อาจารย์ตั้มนะคะพอได้เอามาเปิดให้เราได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเราก็เข้าใจแบบลึกซึ้งเลยแหละนะคะการเป็นครูกับการเป็นลูกศิษย์เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องก็คือบ่ต้องสืบเลยล่ะตอนนี้อุ๋งอิ๋งดังมากแล้วอุ๋งอิ๋งมีคนรู้จักหลายแล้วแต่ว่าน้องก็บ่เคยลืมอาจารย์ตั้มคนที่คอยป้อนงานให้น้องอยู่ตลอดคนที่ดูแลอยู่บ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเอาเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าอาจารย์ตั้มกับอุ๋งอิ๋งมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะนะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าเข้ามาสวัสดีค่ะ